ด้วยมหาบุรุษลักษณะ 32 ประการ และอนุพยัญชนะอีก 80 ประการ สถานที่แห่งนี้แม้สิ้นสลายธาตุสรีระของพระองค์ไป แต่กลับบังเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นใหม่ ซึ่งเป็นเครื่องแทนเป็นที่ตั้งแห่งพระสรีระคุณของพระองค์ นั่นคือพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดทั้งมวลในโลกธาตุล้วนแต่บังเกิดขึ้นจากที่แห่งนี้ และสถูปเจดีย์นี้เป็นสถูปที่เก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุมาอย่างยาวนานนับพันปี ถึงสมัยของพระถังซัมจั๋งได้เดินทางมาในปีพุทธศักราช 1174 ท่านยังได้พรรณนาเอาไว้ว่าสถานที่แห่งนี้มีความน่าอัศจรรย์ ถ้าใครตั้งใจมากราบอาราธนาพระบรมสารีริกธาตุก็ยังคงบังเกิดพระบรมสารีริกธาตุปรากฏขึ้นบนภาชนะนั้นอย่างน่าอัศจรรย์